สวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel YouTube ด้วยนะครับผมมีช่อง Facebook ด้วยนะครับชื่อ Max Car หนึ่งหกแปด เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วรถเดิมๆมันคือรถตัวสปอร์ตนะครับราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ว่าคันนี้คือมันเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับก็จะเป็น หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่จริงๆราคาปกติเขาคือ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ ล้านห้าหมื่นเก้าเนี่ยมันไม่ได้สภาพแบบนี้นะอันนี้คือแค่บอกให้ฟังว่ามันเป็นรถที่ทำมาจากรุ่นนี้ราคานี้นะครับเบื้องต้นนะครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์สอง สองจุดศูนย์ ก็คือ สองพัน ให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าและก็เป็นสี่คูณสี่ด้วยก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นแบบว่า part time นะไม่ใช่เต็มระบบนะครับสามารถเลือกได้ว่าเอาขับสองหรือขับสี่นะครับ เราจะไม่ไปในเรื่องของตัวเครื่องยนต์แล้วกันนะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ยผมเคยบอกไปหมดแล้วนะครับก็เป็นพัดลมไฟฟ้าเป็นเทอร์โบหนึ่งลูกสำหรับรุ่นนี้ เกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์หก speed นะครับสามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ก็คือใช้บวกลบที่หัวเกียร์เอานะครับเบื้องต้นรถคันนี้เนี่ยเราทำมามีอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นด้านหน้าก่อนเลยนะครับเป็นชุดกระจังหน้ากันชนเหล็กตัวนี้เป็นของ Hamer เป็นแบบเหล็กนะครับตัวนี้เป็นแบบเหล็กนะแล้วก็ตรงกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะมาเป็นทรงนี้จริงๆเราสามารถที่จะติดตั้งวินติดอะไรได้นะครับแล้วก็หลบป้ายทะเบียนอีกแบบหนึ่งได้ ของ Hamer เนี่ยเขาจะทำมาเป็นงานเข้ารูปเลยถ้าคุณผู้ชมเห็นดีนะครับงานที่ติดตั้งมาเนี่ยนะครับก็คือจะเข้ารูปกับชิ้นส่วนรถของเดิมนะครับพร้อมกับตัวห่วงลากจูงเนี่ย มีเสริมขึ้นมาให้ปกติแล้วของ Ford เนี่ยมีให้ไหมมีให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ให้นะ แต่เนี่ยเราใส่เพิ่มขึ้นมาเป็นห่วงสีแดงของ Hamer ที่มีแล้วก็มีตัวกันกระแทกเนี่ยเป็นเหล็กนะ เนี่ยเคาะดูเนี่ยคือเสียงเหล็กเลยนะครับอันนี้คือเหล็กเอาไว้กันกระแทกเวลาที่เรามีไปออฟโรดไปอะไรเงี้ยคันนี้เราจะเห็นว่ามันมีการทำยกสูงขึ้นมาถึงเจ็ดนิ้วนะครับ เราเอาภาพง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร ผมไปยืนกับรถเจ็ดนิ้วเนี่ยเป็นไงครับ มันจะสูงขึ้นไปอีกเลยหัวผมเยอะมากนี่คือความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะผู้ชมสูงอะไรก็ลองวิเคราะห์กันเองนะนะครับเนี่ยถ้าเจ็ดนิ้วจะมาสภาพประมาณนี้ถ้าเรายืนข้างๆรถนะครับเนี่ยเห็นไหม จะขึ้นจะลงจะเดินจะเหินยังไงครับ นะดูลำบากหรือว่าดูง่ายดีนะ <laughs> นะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบเราชอบอยากให้รถเราออกมาเป็นแบบไหนเพราะคันนี้เนี่ยเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็รู้อยู่ว่าเชียงรายมีอะไรนะครับลูกค้าก็คงต้องการเอาไปแบบเป็นออฟโรดเต็มระบบเลยนะครับถึงเลือกรถรุ่นนี้แล้วการที่เรายกเจ็ดนิ้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหนึ่งนะครับเป็นคานนะครับเราต้องวางคานใหม่หมดเลยนะครับที่เป็นคานเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับต้องวางคานใหม่หมดแล้วก็ตัว ลูกหมากตัวนี้ กันโคลงที่เห็นจะต้องใช้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จะดูขนาดใหญ่กว่าเดิมปกตินะเห็นไหมเพราะว่าลูกหมากโคลงตัวนี้มันทำหน้าที่ให้รถเนี่ยนะครับเวลาที่เราแบบตั้งศูนย์หรืออะไรเงี้ยให้มันง่ายขึ้นรวมถึงตัวปีกนกนะครับปีกนกปรับองศาก็ใช้ของ Profender เหมือนกันนะคันนี้เปลี่ยนโช้คด้วยนะครับคือถ้าจะใช้โช้คเดิมยกเจ็ดเนี่ยไม่มีทางแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนโช้คเห็นไหมเป็นโช้คของ Profender มีสามารถปรับได้แปดระดับเป็น sub tank นะครับการปรับแปดระดับเนี่ยมันปรับยังไงมีหน้าที่อะไรนะครับตัวโช้คปรับแปดเนี่ยคือกระบอกเนี้ยเป็นกระบอกนะครับที่เขาแบบ คือสมมติเราเราปรับปรับเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมเบอร์หนึ่งเนี่ย รูที่เป็นแบบพวก นะที่มันเป็นของที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะผ่านได้เยอะขึ้นทำให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยมันจะมีอาการยวบนะครับยวบยิ่งเราปรับไปเบอร์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันก็จะยิ่งรูเล็กลงเรื่อยๆทำให้รถเนี่ยมันเขาเรียกว่า มีการเก็บการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะสะเทือนเยอะมากขึ้นแต่มันก็แลกมากับรถที่ firm ยิ่งขึ้นนะครับการที่เราจะเซตเนี่ยค่าแบบนี้มันอยู่ที่ความชอบใครความชอบมันนะครับเรียกง่ายว่าตูดใครตูดมันนะครับบางคนก็บอกจบแล้วบางคนก็บอกไม่จบต้องไปเอาที่แพงกว่านี้เป็นฟ็อกไปอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมว่าชุดนี้นะถือว่าจบแล้วแล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะครับไม่ได้แพงมากๆนะนะครับถ้าแพงมากเป็นพวกฟ็อกนะพวกฟ็อกอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นแสนๆเลยนะครับ มาถึงตรงล้อนะครับคันนี้เป็นล้อขอบยี่สิบสองนะครับไม่ใช่ยี่สิบนะเป็นขอบยี่สิบสองให้ขนาดยางปะสามสิบห้านะครับสามสิบห้านะครับ สิบสองจุดห้าศูนย์เนี่ยขอบยี่สิบสอง ขอบยี่สิบสองลบสี่สิบสี่นะครับซึ่งขอบยี่สิบสองนี่ก็นานๆจะขายออกทีนะนะครับเพราะว่านานๆจะมีลูกค้าสั่งขอบยี่สิบสองมาแต่ว่ายี่สิบสองเนี่ยเวลาเอามาใส่กับยกเจ็ดนิ้วแล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบ smooth ดูสมส่วนกันดีนะครับประกอบกับพวงมาลัยที่เป็น power เออเป็นพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าด้วยไม่ใช่ power นะเวลาที่เราขับขี่เนี่ยมันจะเบาเดี๋ยวจะไปดูข้างในอีกทีหนึ่งทีนี้มาดูด้านข้างด้านข้างเนี่ยก็ใส่ตัว บันไดของตัว Hamer ขึ้นมานะครับเราจะบอกว่านะครับ โปรเนี่ยบางทีลูกค้าบอกว่ามีโปรอะไรบ้างทำแบบนี้อันนี้คือไม่ได้แถมนะครับนี่คือลูกค้าสั่งให้ติดตั้งจากโชว์รูมวันแรกที่ทำไปเลยนะเพราะบางคนเนี่ยคือแบบ อยากให้มันจบมาเลยแต่แรกขี้เกียจไปแบบไปแต่งรถร้านนู้นร้านนี้ทีอะไรเงี้ยคือทำจากเราเนี่ยจบไปเลยนะครับด้านบนเราใส่ตัวถาดวางของสัมภาระของตัว Hamer ให้เนื่องจากรุ่นนี้มันเป็นรุ่นสปอร์ตไม่มีราวหลังคาเหมือน Wildtrak หรือ Stormtrak นะครับ การที่ใส่พวกนี้ก็คือต้องใช้แบบหนีบเข้าไปในนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวหนีบเข้าไปในนี้นะแต่อยู่แน่นอนนะครับอยู่แน่นอนนะครับหนีบมันจนแบบใช้กันเป็นโอ้ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่มีหลุดหรอกนะครับใช้ได้ยาวๆด้านหลังของตัวสปอร์ตเนี่ยโช้คหลังเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนเป็น Profender sub tank ปรับแปดเหมือนกันแต่สังเกตว่า Ford เนี่ยจะเด่นเลยถ้าจอเงี้ยโช้คเห็นข้างนอกเลยเป็นรถกระบะรุ่นเดียวนะครับที่มีโช้คอยู่นอกแชสซีหมายความว่าเวลาที่มีการขับขี่เข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะมีการยึดเกาะมากสำหรับตัว Next Gen Ranger ทุกรุ่นแต่รุ่นนี้ไม่ใช่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับจะเป็นดัมเบรกหลังหน้าดิสเนื่องจากเป็นรุ่นสปอร์ตถ้าเป็นดิสสี่ล้อก็จะเป็นในส่วนของตัว Wildtrak นั่นเอง กาบข้างเราติดกาบข้างแบบนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานี่คือทำเพิ่มนะกับลายสติกเกอร์นะครับกาบข้างนะซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดใส่ไปให้เรียบร้อย roll bar เรียกว่า roll bar ปืนกลแล้วกันนะปืนกลยังไงนะนะก็มาดูด้านท้ายนะครับจะมีไฟตรงนี้เวลาเรากดรีโมทหรือว่าเราขับเนี่ยไฟขึ้นบนนี้แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นตัวเหมือนปืนตัวนี้นะครับ คันนี้ไฟท้ายแปลกๆไหม นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายของตัวท็อปขึ้นมาให้ลูกค้านะครับไฟท้ายเราเปลี่ยนเป็นตัวท็อปนะครับ อืม เราเปลี่ยนตัวท็อปแบบนี้เห็นไหม ขึ้นมาให้ลูกค้านะครับนี่เป็นไฟท้ายตัวท็อปซึ่งไฟท้ายตัวท็อปจะไม่เหมือนกับไฟท้ายของตัวที่เป็นเป็นตัวสปอร์ตปกติ ของสปอร์ตปกติเนี่ยเราอาจจะเห็นหลอดไฟอยู่นะแล้วก็ไม่มีไฟทับทิมด้านข้างตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นไฟตรงนี้นี่คือเปลี่ยนมาให้เลยกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายของตัวแฮมเมอร์เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับที่นี่ ห่วงลากจูงแบบนี้นะครับฝาท้ายของสปอร์ตเนี่ยถือว่าเบานะนะครับเหมือน Wildtrak เลยก็จะมีตัวผ่อนแรงมาให้จากโรงงานมาให้เลยนะครับก็จะเบาเพียงแต่ว่าไม่มีในส่วนของตัวจุดชาร์จไฟที่เป็นไฟด้านหลังมาให้เท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยจะเหมือน Wildtrak หมดถ้าด้านท้ายอย่างเงี้ยนะครับฝาท้ายก็ติดตั้งให้เลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นฝาท้ายสีอะไรนี่รถสีขาวมุกใช่ไหมก็เลือกเป็นฝาท้ายสีขาวตัวหนังสืออันนี้ติดเพิ่มนะอันนี้คือไม่ได้มีมากับรถนะครับอันนี้คือเราเป็นการติดตั้งเพิ่มนะ มาถึงด้านในกันนิดนึง ด้านในด้านหลังเนี่ยนี่พอเราเปิดเข้ามานะครับสปอร์ตเนี่ยเขาเป็นเบาะหนังอยู่แล้วจะเป็นเบาะหนังด้านขาวมีแอร์ด้านหลังมาให้ช่องชาร์จไฟอยู่ด้านหลังนะแต่ว่าจะไม่ใช่เป็นตัวชาร์จไฟสองร้อยสามสิบเหมือนตัว Wildtrak มาให้นะครับจะเป็นแค่ตัวชาร์จกระปุกลูกอยู่นิดนึงนะนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันใช้งานได้ปกตินะครับเบาะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วจากโรงงานเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เบาะไฟฟ้ามือเปิดนี่คือสีเดิมของตัว พวก สปอร์ตนะครับคือมันจะเป็นปุ่มแบบเอามือกดอย่างเงี้ยสมมุติเรากดแปะเข้าไปนะครับรถล็อกกระจกพับได้นะครับหรือเราตั้งค่าไม่ให้กระจกพับก็ได้เหมือนกันนะครับเวลาเปิดนี่ดึงอย่างนี้เลย อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบในส่วนของตัวรุ่นที่เป็น Wildtrak หรือว่าสปอร์ตนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทรถสมมุตินะเราขี่ไปปั๊มใช่ไหมเราขี่ปั๊มมันไปไปกับลูกกับเมียนะครับ ลูกเมียนอยรถเนี่ยเราลงรถเลยนะนะครับลงรถปุ๊บ เราจะไปซื้อของเซเว่นใช่ไหมครับเราลงจากรถเสร็จเนี่ยปิดประตูรถนะครับเราเอามือกดล็อกได้เลยเนี่ยคือรถล็อกแล้วนะครับจะไม่มีใครสามารถไปเปิดรถคันนี้ได้นะครับเวลาที่ที่แบบมีใครเข้ามาเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆต้องถอดกุญแจแล้วก็มาเสียบไขอันนี้เราถือของมาเยอะเนี่ยเราขึ้นรถไปเลยนะเดินขึ้นรถเอามือล้วงปุ๊บรถปลดล็อกแล้วนะครับสามารถขึ้นไปเลยนี่ยกเจ็ดนิ้วก็จะต้องนิดนึงนะนะครับนิดนึงนะครับเวลาขึ้นนี่ พวงมาลัยที่ผมบอกมันเบามากเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหมเนี่ยล้อขนาดเนี่ยยี่สิบสองเนี่ยใช้มือหมุนแบบ เนี่ยใช้นิ้วเดียวเขี่ยแล้วไปเลยนะครับแต่บางท่านก็จะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันเบามันเบาตลอดมันไม่เบาตลอดนะครับมันจะเบาเฉพาะตอนที่เราไม่ได้เคลื่อนที่แต่ถ้าเราเคลื่อนที่ไปแล้วหรือมีการเปลี่ยนโหมดขับขี่พวงมาลัยจะหนักและหน่วงขึ้นตามโหมดขับขี่รวมถึงคันเร่งด้วยแล้วคันนี้ยกเจ็ดมานะครับปัญหาคืออะไรไฟแยงหน้าคันอื่นแน่นอนนะครับเราก็จะมีตัวนี้จากโรงงานฟอร์ดให้แล้วเราสามารถปรับระดับไฟหน้าให้มันต่ำลงได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ไปแยงสายตารบกวนรถคันอื่นนั่นเองเนาะ พวงมาลัยสามารถดึงเข้าหาตัวได้อีกนะครับปรับแบบไหนก็ได้นะดึงเข้าหาตัวได้นะครับถุงลมนิรภัยมีให้ครบทั้งคันเลยนะครับหกจุดนะอันนี้คือไฟที่อยู่บนหลังคา roll bar นะครับที่เราติดตรงถาดอ่ะเป็นไฟที่ติดตั้งเพิ่มเนาะนะครับเป็นไฟตัวนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวพวกข้างในนะครับข้างในของตัวสปอร์ตเนี่ยก็ยังมีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้นะครับเราสามารถเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปวางชาร์จได้ตรงนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถือให้ดูนะนี่คือเราสามารถเอามือถือเนี่ยมาวางชาร์จตรงนี้ได้เนี่ยเป็นที่ชาร์จมือถือวางแล้วก็ชาร์จเลยนะครับหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอที่มันเล็กกว่าตัว Wildtrak นะนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้แหละดู Apple CarPlay Android Auto ดูแผนที่ดูอะไรได้นะครับ นี่อุณหภูมิของแอร์นะครับนี่ แอร์สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเลือกแอร์ไม่เท่ากันก็ได้เราสามารถเลือกได้นะครับไม่ให้เท่ากันเบาะของสปอร์ตเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะจะเป็นลายแบบนี้นะครับเป็นสปอร์ตนะครับจะไม่เหมือนของ Wildtrak ที่เป็นเดินด้ายส้มนะครับ นี่คือโหมดขับขี่ โหมดขับขี่เนี่ยเราสามารถวิ่งที่ความเร็วสูงสมมุติเราวิ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเราเปลี่ยนเป็น สี่ เอช เลยได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนได้เลยขับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกดเปลี่ยนได้เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบก็เปลี่ยนได้แต่จะมาเปลี่ยนให้ตอนที่ความเร็วลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นนะครับโหมดออฟโรดเร่งด่วนก็คือปุ่มนี้เป็นรูปนี้เรากดไปหนึ่งครั้งตึ้งนะครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะครับ กดไปเมื่อกี้หนึ่งครั้งเห็นไหมหน้าจอจะขึ้นมาให้เลยนะครับว่าตอนนี้รถมันเอียงกี่องศา diff lock หลังเราจะล็อกไหมนะครับเห็นไหมกดล็อกโหมดลงเขาโหมดลงเหวเนี่ยจะกดใช้ไหมถ้าใช้มันก็ใช้ engine brake ในการลงเขาก็ไม่ต้องใช้เบรกทำให้รถมันไม่ต้องแบบไปใช้เบรกหนักๆนะครับเวลาที่ขับรถตัวนี้นี่องศาก็ดูได้ว่าพวงมาลัยเท่าไหร่นะองศาอะไรยังไงเวลาที่คนเขาไปออฟโรดจริงอ่ะเขาได้รู้ว่าตอนนี้รถเราเอียงอยู่เท่าไหร่แบบไหนยังไงนะครับตัวนี้ ระบบเกียร์ที่ผมบอกมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมี R มี N มีอะไรเงี้ยแต่มันจะมีอีกอันนึงก็คือ M นะครับ M เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาได้เมื่อเรากดเข้าไปที่ M นะปุ๊บเราก็สามารถ shift เกียร์บริเวณนี้ได้นะครับก็จะขึ้นตรงหน้าจอว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์ เอ็ม สอง เนี่ยไหม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยเราสามารถเลือกได้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาจะลงเขาเกียร์หนึ่งลงเขาเกียร์สองก็ได้นะครับสามารถเลือกได้มันก็ดีกว่าที่เป็นเกียร์ออโต้ตลอดเวลาเพราะว่าบางครั้งเราไปออฟโรดเราต้องการแบบใช้เกียร์ manual ด้วยนะอันนี้ก็มีให้เราสามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ นะ แล้วก็กระจกนะครับกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบออโต้ นะเฉพาะคู่หน้าหมายความว่ากดลงหนึ่งครั้งกระจกเนี่ยมันจะลงปืดเลยนะครับเราไม่ต้องแบบไปกดค้างนะเนี่ยถ้ากดแตะครั้งเดียวแตะครั้งเดียวปุ๊บกระจกก็ไหลขึ้นเลยนะเนี่ยครั้งเดียวเลยนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยกระจกก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่คือเขาเรียกว่ากระจกแบบออโต้นะครับสำหรับตัว ตัวจะมีตัวสปอร์ตตัว Wildtrak นะครับที่มีกระจกออโต้ให้ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะมีกระจกออโต้เพียงแค่ฝั่งคนขับด้านเดียวเนี่ยครับนี่คือรถที่ยกเจ็ดนิ้วเวลาที่เราขึ้นลงก็จะประมาณนี้นะนะครับนี่ นี่ต้องใช้ความระวังนิดนึงนะครับหรือถ้าอยากทำเท่ๆก็อาจจะเป็นพวกบันไดไฟฟ้า e-board พวกนี้ครับก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับลูกค้าไหนที่ดูแล้วสนใจอยากจะตกแต่งแบบนี้เลยบางคนไม่เห็นว่ายกเจ็ดมันประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้สำหรับนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
แค่นี้เหรอพี่